ตำรวจชุดสืบสวนภูธรช้างเผือกจังหวัดเชียงใหม่จับกุมตัวชายอายุ 26 ปี หลังจากที่เขาก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์ประกบกับรถอีกคันหนึ่งแล้วก็ใช้เท้าถีบใส่รถคู่กรณีจนล้มกลางถนนร่างกระแทกพื้นหัวฟาดกับพื้นซี่โครงหัก 3 ซี่ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณใกล้กับวัดเจ็ดยอดเขตเทศบาลนครเชียงใหม่ ตำรวจสามารถติดตามจับกุมตัวได้ที่ร้านของภรรยาที่เปิดเป็นร้านทำเล็บอยู่ที่ชุมชนช่างเคียนในตัวเมืองเชียงใหม่ก่อนที่จะควบคุมตัวมาสอบสวนดำเนินคดีค่ะเบื้องต้นทราบว่าก่อนเกิดเหตุมีเรื่องทะเลาะกับภรรยาอย่างรุนแรงแล้วก็มีการขู่ฆ่าด้วยจากนั้นก็ออกจากบ้านไปแล้วไปก่อเหตุดังกล่าว สอบถามผู้บาดเจ็บที่เป็นพนักงานของสวนสัตว์เชียงใหม่ก็เล่าว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเที่ยงวันบริเวณสี่แยกขวงสิงห์มุ่งหน้าเข้าตัวเมืองเชียงใหม่ประมาณ150 เมตรระหว่างที่ตัวเองกำลังจะไปซื้ออะไหล่เพื่อซ่อมแซมอุปกรณ์ที่ทำงานจังหวะที่เกิดเหตุเนี่ยไม่ทันตั้งตัวค่ะก็เลยบาดเจ็บเคราะห์ดีที่สวมหมวกกันน็อกเอาไว้ไม่อย่างนั้นอาจจะศีรษะกระแทกพื้นจนเสียชีวิตหรือพิการได้ ส่วนรถจักรยานยนต์เสียหายหลังเกิดเหตุพี่ชายนำหลักฐานเป็นคลิปกล้องหน้ารถของพลเมืองดีเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุแล้วที่สถานีตำรวจภูธรช้างเผือกยืนยันบอกว่าไม่เคยรู้จักหรือว่ามีเรื่องขัดแย้งอะไรกันมาก่อนด้วยก็จะขอให้ตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมายให้ถึงที่สุดค่ะ